สวัสดีครับ ผมช็อปนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยสำหรับท่านไหนนะครับที่ยังติดใจในความสะดวกสบายของรถยนต์แบบอเนกประสงค์ แต่ก็ชอบรูปลักษณ์แบบสปอร์ตโฉบเฉี่ยวด้วยแล้วเนี่ยผมแนะนำเจ้าคันนี้เลยครับ Mercedes-Benz GLC 300e 4MATIC Coupe AMG Dynamic ครับ เจ้า GLC Coupe คันนี้เนี่ยนะครับเป็นรถที่สะท้อนถึงความแตกต่างได้อย่างชัดเจนครับ ตัวรถเนี่ยก็ยังรักสิ่งแวดล้อมนะครับด้วยเครื่องยนต์แบบระบบ Plug-in Hybrid ที่มีการทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบขนาด 1,991 ซีซีกับมอเตอร์ไฟฟ้าได้อย่างสมบูรณ์แบบทำให้ตัวรถครับมีกำลังอยู่ที่ 320 แรงม้า ส่งกำลังทั้งหมดผ่านเกียร์ใน G-Tronic นะครับแบบ 9 เกียร์ ก็จะทำให้รถเนี่ยมีอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 อยู่ที่เพียง 5.8 วินาทีเท่านั้นเอง เจ้า GLC 300 Coupe คันนี้นะครับ มีการตกแต่งเพิ่มเติมในแบบ AMG Body Styling โดดเด่นนะครับด้วยด้านหน้าแบบไฟหน้า Multi Beam LED รวมถึงกระจังหน้าแบบ Diamond Grille พร้อมทั้งตราสัญลักษณ์ของ Mercedes-Benz ครับ พอเข้ามาในรถแล้วนะครับ สิ่งแรกที่ผมสะดุดตามากเลยเนี่ยก็คือเจ้าหน้าจอแบบ All Digital Instrument Display นะครับที่แสดงข้อมูลต่างๆ ได้อย่างครบถ้วน แล้วก็ยังอนุญาตให้เราเนี่ยปรับเปลี่ยนนะครับหน้าจอให้เป็นไปตามลักษณะในแบบที่เป็นคุณด้วย ตรงกลางครับมีหน้าจอนะครับขนาด 10.2 นิ้ว เป็นจอสัมผัสนะครับระบบปฏิบัติการ MBUX ซึ่งก็จะช่วยให้คุณเนี่ยเข้าถึงข้อมูลออนไลน์ต่างๆ ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยครับการตกแต่งภายในรถนะครับจะเป็นหนังสีดำสลับกับลายไม้นะครับสีดำเช่นกัน ทั้งดูดุดันแล้วก็เรียบหรูในเวลาเดียวกันครับ ส่วนโทนสีภายในเนี่ยจะมี 2 สีให้เลือกนะครับอย่างเช่นคันนี้จะเป็นสีดำตัดแดงนะครับแล้วก็ยังมีสีดำล้วนให้เลือกด้วยเช่นกัน ทางด้านการขับขี่นะครับผู้ขับเนี่ยก็สามารถที่จะปรับรูปแบบการขับขี่ได้ถึง 6 แบบเลยด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นในโหมด Eco Battery Level นะครับ Electric Comfort Sport และ Individual ครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเจ้า GLC 300e 4MATIC Coupe AMG Dynamic ครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz Thailand อย่างเป็นทางการทั่วประเทศนะครับ และยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางเรานะครับ ทางช่องทาง YouTube Channel Mercedes-Benz Thailand ฝากกด subscribe และกดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจากทางเราสำหรับวันนี้ผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ